สำหรับรอบนี้นะเดี๋ยวเอาใจคนโสดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมขอเสียงและขอมือคนโสดอีกทีได้ไหมฮะดูหน่อยสแกนหน่อยสแกนหน่อย โอเค ถ้าใครรู้ตัวว่าโสดนะครับเพลงต่อไปนี้ช่วยผมร้องดังๆเลยเอาให้หายโสดกันไปเลยครับ เอ้าเอ้า เอาปรบมือกันหน่อย ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้นขอมือกันหน่อยขอมือกันหน่อยนะ ช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรัก จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน เอาใครช่วยร้องมีของแจกครับผม อาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ถอดใจ พร้อมจะรักไม่กลัวช้ำ เพราะฉันมั่นใจในสิ่งนี้สิ่งที่ฉันพูดไปคือสิ่งที่ฉันทำจริงใจทุกครั้งแต่ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้น ช่วยฉันให้เจอรักเสียเอาหนึ่งสอง เดี๋ยวมีของแจกนะ แม้เธอ ครองใจดวงนี้จะคอยให้ความรัก จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟนขอบคุณจ้า อย่าหยุดนะครับอย่าเงียบนะครับ ถึงตาของจังหวัดเลยแล้วเอาหนึ่งสองฉันเหมือน ใครร้องให้โทนนี้วะเนี่ย ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้น ช่วยฉันเธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองแม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้คนอะไร คนไม่มีแฟนสุดยอดสุดยอด ขอบคุณครับ อัปรบมือให้กับตัวเองนะฮะ วันนี้นะครับผม ถ่ายรูป 1 2 3แชร์ ขอบคุณมากสำหรับ มาลัยด้วยนะครับผมมีพี่น้องจังหวัดจากกรุงเทพนะครับไหนบินตามมาด้วยขอบคุณด้วยนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณชาวอุดรด้วยนะครับทุกท่านครับ ที่มาส่งผมที่จังหวัดเลย แหมนะครับ มีรับที่สนามบินอุดรครับโอ้โหลงผิดที่ครับ เครียดเลยนะฮะเมื่อเช้าลงอุดรมาอ้าวแล้วจังหวัดเลยอยู่ไหนนั่งรถต่ออีก2 ชั่วโมงจ้า โอ้นะฮะ แต่ก็ขอบคุณทีมงานมากนะครับที่ดูแลกันอย่างดีนะครับมาให้พบกับจังหวัดเลยจนได้นะครับแล้วก็ คนจังหวัดเลยนี่ เขาคัดหน้าตากันด้วยเหรอฮะ โอ้ ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับ นี้นะผมขออนุญาตให้ด้านหน้านะครับช่วยเงียบและให้โอกาสคนข้างหลังเขาอีกนิดนึงนะลองดูหน่อย ขอเสียงคนน่ารักจังหวัดเลยหน่อยได้ไหมครับ ก็ยังอยู่นะ นะครับผมวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ในเมื่อนะครับคนข้างหลังเขา อาจจะไม่ค่อยสะดวกลุกมาเท่าไหร่ เพลงต่อไปช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวใครอยากได้ของที่ระลึกยกมือหน่อยเด้อ จัดไปเลยมาช่วยกันร้องเพลงนี้นะครับ